สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นดอกต้นใบเงินใบทองเพิ่นเป็นดอกบ่จ้ะ แต่บ้านยายนางนี่ เพิ่นเคยออกมาเที่ยหนึ่งแล้วเด้ค่ะ ออกดอกมาเที่ยหนึ่งแล้ว งวดก่อนเพิ่นออกดอก เพิ่นได้ 92 ดอก ยายนางนับไว้ งวดนี้เพิ่นก็ออกดอกอีกจ้ะ ยายนางบ่ฮู้ว่ามีกี่ดอก เดี๋ยวยายนางต้องไปนับก่อนค่ะ แล้วยายนางเพิ่งเห็นค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเห็นเนี่ยละครั้งที่สองเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่มีต้นใบเงินใบทองอยู่บ้านมา มีครั้งที่สองเลยล่ะค่ะ เพิ่นออกดอก แต่ตอนนี้บ่รู้ว่ากี่ดอกเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ เพื่อสิมีโชค ถ้าต้นไม้ ต้นใบเงินใบทองเพิ่นออกดอก แสดงว่าเพิ่นให้โชคเฮาค่ะ พี่น้องนับเอาเด้อค่ะ นี่เด้อจ้า พี่น้องนับเอาเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชค นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยายนางมาแบ่งปัน ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วค่ะ เพิ่งมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าท่านจะให้โชคนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคในครั้งนี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ